นี้เขามีโปร1แถม1ซื้อ1แถม1คุ้ม คนๆวันนี้ได้ลิปมาใหม่เป็นลิปออร์แกนิกของคุณอุสามณี เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันค่ะ จริงๆเคยใช้ละแล้วก็ไปซื้อของเขามาอีกเพราะว่ามันหมด แล้วลิปออร์แกนิกอะมันดีตรงที่ว่ามันไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตราย แต่ว่าถ้าคุณสะดวกใช้แบบไหนแบบธรรมดาหรือแบบออร์แกนิกก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้คือเราซื้อมาใช้เองก็เลยอยากจะทำการแกะให้ดูและลองทาสีให้ดูค่ะ แพ็กเกจนี้ก็เอาไปจัดเก็บให้เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ คนๆสั่งของมาก็เราก็จะทำแบบนี้แหละ เพื่อจะได้ลดโลกร้อน เดี๋ยวมา test สองสีพร้อมกันค่ะ เป็นลิปเนื้อ matte นะ ทาแล้วก็ไม่ได้ฉ่ำวาว แต่ว่ามันจะ matte เรียบไปกับผิวปากค่ะ เดี๋ยววันนี้เสื้อมันจะเป็นสีชมพูก็ขอใช้เป็นโทนสีส้มแล้วกันค่ะ ลิป matte ไม่ต้องไปเม้มมากนะคุณ เดี๋ยวปากมันเป็นร่อง สีส้มอ่อนๆ อมชมพูนิดๆ ออกแนวสีปะการัง เย่ เดี๋ยวตักปะกร้าให้คุณได้ไปลองทดลองใช้ดูค่ะ แล้วมันเป็นออร์แกนิกแล้วก็มันก็บำรุงด้วย แล้วเวลาเรากินอะไรก็สามารถกินลิปสติกได้เลย มีหลายสีด้วย มีหลายสีนะคุณ เลือกเอาเลยจ้ะ แล้วคือมันติดทนนานทั้งวันเลยนะ เพราะคุณสมบัติเนื้อแมทก็คือกินอะไรก็ไม่เลอะ แล้วก็ไม่เลอะขอบแก้ว ไม่เลอะติดวัสดุอื่น ก็ติดอยู่ที่ปากเรานี่แหละ แล้วก็ติดทนนานทั้งวัน ที่สำคัญคือมันเป็นออร์แกนิกคุณ